มะม่วง R2E2 นะบ้านสวนสุขใจนะอันเนี้ยต้องบ่มเป็นอาทิตย์ถึงจะได้กินนะแต่ เนื้ออร่อยนะเนี่ยนี่อันนี้แบบเขาบ่มเป็นอาทิตย์แล้ว นี่
ไม่ใช่มะม่วงกล้วยกล้วย
มะม่วง
กล้วย
ไอ้กล้วยม่วงอ่ะมีนะ
ก็นี่ไงโพสต์อยู่อ่ะ
ก็
ที่นี่
เองจะเอาปะล่ะ <laughs> กล้วยม่วง นี่กล้วยม่วงไม่ต้องตอนเนี้ยมะม่วงจริงๆไม่มะม่วงปกติมันเขียวใช่ไหมอันเนี้ยมะม่วงของแท้พันธุ์อะไรนะพ่อ
ไอ้งาช้างแดง
งาช้างแดงสินค้าล็อตต่อไปของสวนสุดใจนะครับกำแพงเพชรนะครับบ้านเพื่อนผมเองอันนี้เอาไม่ยังไม่ขายล็อตนี้ผมได้ชิมก่อน ได้ชิมก่อนพ่อก็ให้นี่ขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับ
เนี่ยบ้านเรา
นี่เดี๋ยวดูนะไอ้เรียกเนี่ย ลูกนึงก็จะโลแล้ว
พวกพัน
4 ลูกเป็นไง3 โลกว่านี่
เออเฮ้ย
นั่นน่ะไปโผล่แถวนั้นน่ะพวกตลาด
นะครับใครสนใจสั่งได้ตามหน้าเพจของบ้านสวนสุขใจเลยนะครับมะม่วงนะครับ
กำแพงเพชร
R2E2 นะครับ นะนี่โอ้โหพ่อหามะม่วงให้อีกแล้ว <laughs> โอเค
น้ำดอกไม้สีม่วง
นะคือเนี่ยมาแล้วต้องได้กินนะ เพื่อนผมก็ได้กินนี่สั่งซื้อกันเป็นแถวเลยนะครับใครสนใจนะครับบ้านสวนสุขใจเนาะใช่ไหมตัวเอง โอเคครับ ปีเตอร์ไรเดอร์รายงานจากบ้านสวนสุขใจครับ มีมะม่วงที่เป็นสีม่วงและไม่ใช่สีเขียว <laughs> นี่ให้ดูก่อนลูกเนี้ยที่ถือมะม่วงโลกว่าเนี่ยโลกว่าเนี่ย นี่พ่อเขาเอามาให้เลยนะโอ้โห โลกว่ามาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วพ่อมาอีกแล้วพ่อลูกนี้โลกว่าแล้วนะเนี่ย นี่โลกว่าโอ้โห
อันนี้ออกข่าวเมื่อก่อนน้ำดอกไม้สีม่วง
อะไรอะ น้ำดอกไม้สีม่วง
ภาษาไต้หวัน
แล้วก็แบ่งๆกันไป จับมือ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  เดี๋ยวช่างก่อนเดี๋ยวช่างก่อน เดี๋ยวช่างก่อนช่างก่อน ก็โลอีกแล้วเชื่อเหอะนั่นไงโลด้วยโลเป๊ะๆเลยเนี่ย
ภาษาไต้หวันเขาเรียกจินซิน
จินซิน
อันนี้หงเชียงหยาง
หงเชียงหยาง
งาช้างแดง
งาช้างแดงพี่เอาน้ำดอกไม้ไปนะผมเอางาช้าง ใหญ่ ไม่ใช่หรอกนะแล้วเมื่อไหร่จะมีขายนะล็อตนี้ ใกล้
ประมาณปลายปี
เดี๋ยวโปรโมทให้เดี๋ยวโปรโมทให้ เดี๋ยวดันขาย
ไปงานแคมป์จะเอา
นี่เอาไปขายเลยขายงานแคมป์ดิ จริงนะอย่ากหลอกเพื่อนผมนะ ที่ตาก นี่คือเราสำรวจพื้นที่สวนสุดใจกำแพงเพชรเจ้าของพาเที่ยวเองเลยนี่ดูมะม่วงเป็นไง มะม่วงเป็นไงสีม่วงจริงๆนะไม่ได้เล่นๆนะผมปีเตอร์เลยพาเที่ยวนะครับบ้านสวนสุดใจ คือ ใครอยากมาเที่ยวชมสวนได้ไหมเพื่อนได้ปะ ได้อยู่นะ นี่โอ้โหเป็นไงลูกเป็นไงลูกใหญ่ นี่ พ่อแกะโชว์เลย โอ้โหสีเหลืองเขียวใหญ่ ขอบคุณครับพ่อเป็นไงใหญ่แท้ใหญ่แท้นี่มันดูเหมือนแอปเปิลเลยนะ นี่เหมือนแอปเปิลR2D2 ที่เราซื้อไปเนี่ย
อยู่ในเข่ง
อยู่ในเข่งคืออะไรพี่อ๋อ ปลูกในเข่ง อันนี้พร้อมยก เท่าไหร่ตอนนี้ 2,000เฮ้ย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 ราคาจับต้องได้ ปลูกปุ๊บได้กินเลย 2,000 นะครับตอนนี้ 2,000 เจ้าของบอกขายแล้วนะขายใครอยากสนใจซื้อ R2D2 ลูกเท่านี้เอาไปปลูกต่อขายต่อ ผมบอกได้คำเดียวฤดูกาลหนึ่งก็ได้คืนแล้ว 2,000 เนี่ยสบายดีกว่าซื้อบอนสีอีกนะพอเนาะใช่ป่ะบอนสีต้นหนึ่งนี่ก็หลายตังค์ไอ้นี่ได้กินบอนสีได้ดูอันนี้ได้กินถูกไหม ยกได้เลยนี่ทุกอย่างพร้อมยกนะครับนี่สนใจต้นไหนก็มาคุยกับเจ้าของสวนได้เลย นี่ดูผลในพ่อเขาแกะดูโอ้โหเป็นไงอันนี้ไงงาช้างแดงป่ะ
น้ำดอกไม้สีม่วง
น้ำดอกไม้สีม่วงนะนี่น้ำดอกไม้สีม่วงมานะครับปีเตอร์ไรเดอร์พาเที่ยวนะครับนี่ อันนี้มาดูพวกมันตรงโอ้โหนี่อะไรพ่อ มันคืออะไรเนี่ย กล้วยอะไรเนี่ย พันธุ์อะไรเนี่ยขอแหวกดูหน่อยเถอะ กล้วยหอมอ๋อหอมทองหอมทอง สวนนี้เขามีหอมทองนะแต่ว่าเป็นฤดูกาลว่าคราวที่แล้วเขาขายเกลี้ยงเลยนะผมมาซื้อยังไม่ทันเลยขนาดเป็นเพื่อนกันเนี่ย ดูไว้โอ้โห คือที่นี่ เป็นอะไรที่แบบว่าอุดมสมบูรณ์มากนะที่นี่คือหนองหล่มนะครับหนองหล่มบ้านหนองหล่มนะ มาเตติดกับทางร้อยไร่อะไรเงี้ยแหละหนองหล่มร้อยไร่เลยจากโคกใดเข้ามาทางเส้นปานศิลาทองนะครับถ้าใครจะไปเที่ยวของลานเนี่ยจะผ่าน ก็คุณก็ search เอานะว่าบ้านสวนสุดใจ กำแพงเพชรนะครับก็จะได้มาเห็นแบบนี้เลยนะนี่ดูกล้วยเป็นไง กล้วยอะไรไม่รู้แต่มันสวยเนี่ยผมซูมให้ดูก็ได้ นี่สวยไหมสวยไหม คือที่นี่มีพันธุ์แปลกๆก้าวง่ายที่นี่ขายกล้วยด่างไปต้นละล้าน ที่ผ่านมานะอันนี้ขายได้จริงนะไม่ได้โกหกนะแล้วก็ปลดหนี้ปลดสินนะแล้วก็ซื้อที่เพิ่ม เรื่องจริงครับเรื่องจริง เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนนะดูมะละกอเนี่ยโอ้โหมะละกอ เป็นไงงามไหม งามไหม งามงาม มาเร็วมาเร็วยุ่งเร็ว น้องหมาก็น่ารักมายุ่งมา มายุ่งมา น่ารักไหมเนี่ยโอ้โหสีน้ำตาลด้วยโอ้โห น่ารักเกินไปแล้ว เองน่ารักเกินไปแล้วนี่นะ เราก็มีน้องหมาเป็นเพื่อนเรา พี่เขาก็เดินสำรวจกันไป เราก็เริ่มเมื่อยนะเราก็อยู่กันดีกว่าโอเคนะครับปีเตอร์ไรเดอร์พาเที่ยวครับ บ้านสวนสุขใจเดี๋ยวทำเป็นคลิป YouTube ให้เลยนะครับทองบ้านสวนสุขใจก็มีนะครับเดี๋ยวรอว่านี่กำลังปั้นกันอยู่นี่เสริมรากนะครับนี่เสริมรากนะการเสริมรากแล้วหลักการง่ายๆคือ1ชั้นก็คือแค่กิ่งเดียวอ่ะพูดถึงนะเนี่ย1ชั้นกิ่งเดียว1 ชั้นกิ่งเดียว
ทยอยตาย ออกข่าว
นี่คือหลักการขายนะเฮ้ยเพื่อนอันนี้ไม่สอยออกละ อย่างเดี๋ยวรอให้มันใหญ่ก่อนแล้วค่อยสอยค่อยเลือกเอา เดี๋ยว <laughs> คิดดูครับไม่มีเวลาไปเน้นกล้วยหอมทอง
ร้อน
ก็ด้วยแหละฝนก็ไม่มา นี่ก็เริ่มฝนมาแล้วนี่
ถ้าข้างบนปัดปุ๊บมันก็ออกข้าง
เดี๋ยวได้กินแล้วนะหมอนทองบ้านสวนสุดใจใครอยากจะ pre-order เตรียมตัวรออีกไม่นานเกินรอเดี๋ยวได้กินแน่ หมอนทองหมอนทอง
อย่าขี้โม้ไปมาก
เฮ้ย ไม่รู้อะเราก็ดันกันสุดๆอะ
กล้วยโอเค
กล้วยแน่นอนได้กินแน่หอ
กล้วยก็
มทอง เฮ้ยตอนช่วงที่พายุเข้าโดนบ้างไหม
โดนทุกปีมกราคมไป20ต้น
โอ้โห
แรงใหญ่
เรียกว่านี่อะไรเนี่ย
อ๋อ ก็เลี้ยงไว้ให้เป็นร่มเงา
ใช่มั้ง
ไว้เป็นร่มเงา
ใช่กินได้
ก็ไม่รู้ว่าลูกมันงอมเล็ก
อ๋อมหาดต้นมหาด
สองต้นเก็บไว้ไงบอกไงไม่ต้องไปตัด
เพราะว่ามันใหญ่แล้วอ่ะก็ปล่อยเป็นร่มเงาไป
ปล่อยให้เป็นร่มเป็นไม้ยืนต้น
ใช่มันต้องมีไม้ยืนต้นบ้างไม่งั้นไอ้ต้นพวกนี้มันล้มลุกนี่ตายหมด ยังจะเอาไม่อยู่เลยเหรอ
ก็ไผ่
กอไผ่กันล้มนะ
ก็แปลงกลาง
ถือว่าเข้าหลักการ
ลมมันหมุนนะ
แล้วไอ้อินทผลัมได้เก็บผลผลิตบ้างยัง
ปล่อยละ
ปล่อยแล้วเหรอ
ด้วง
ร่วงใช่ไหม
ไม่พูดหลัก
ราคามันลงใช่ไหมหรือไง
ก็
ด้วยไหม
ด้วยแล้วก็ปีน
อ๋อมันต้องผสมเกสร
ใช่ต้องปีนแก่
ก็ที่นี่ก็ทุกอย่างเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เอาทุกอย่างเหมือนกันนะเราเนี่ย
แต่ว่า
แต่มะกอกบอกแล้วชิมแล้วนะอร่อยมากมะกอกในสวนอร่อยมาก
แค่พันเนี่ย แมลง มันมีใบนะมัน
ใบหายนี่ไม่ได้ว่าเขาลิอะไรนะแมลงมันกิน นี่ก็ปล่อยนะเลี้ยงไป
ขนาดใบมันยังอร่อยอ่ะ
ใบอร่อยอ่ะมะกอกพันธุ์อะไรนะ อินเดีย อิน
โดยักษ์
โดยักษ์นะต้นเตี้ยเป็นไงน่าสนเดี๋ยวตัดคลิปรวม สวยงามความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติบ้านสวนสุดใจเขาขึ้นชื่อเรื่องกล้วยด่างนะครับเราไปดูกล้วยด่างที่เขาปลูกเล่นๆขำๆนี่ขำๆโดนแดดไหม้เกลี้ยงเลย เอาแบบปลูกขำๆนะอันนี้ขำๆขำๆของเขาเนี่ย ก็สวยอยู่นะ นี่อันนี้นะ พร้อมขายนะครับพร้อมขายครับทุกอย่างขายหมดครับที่นี่ จะมีมะละกอพันธุ์ Red Lady แขกดำนะเขาบอกว่านี่ดูสวยไหมดูน่ากินนะน่าทานนะ นี่ดู ปล่อยให้นกหนูแมลงกินอ่ะดูดิเนี่ยน่าเสียดายไหมเนี่ยนะ หาตัวเองใช่ป่ะไม่ใช่ฝีมือตัวเองนะ โน่นตอนนี้เห็นไหมนี่กล้วยด่าง โน่นโน่นด่างนี่ดูลูกเขาตัวแม่เขานี่มันจะมีมะละกอ Red Lady ก็มีอะไรก็มีโอ้ยมะกอกน้ำ เฮ้ยก้านใช่มะกอกน้ำปะเนี่ย จริงป่ะ โอ้ทำไมลูกมันใหญ่จังวะ เด็ดได้ไหม เด็ดได้นะ นี่ลูกใหญ่ๆเลยครับเด็ดได้ ขอสักลูกพอแล้วเอาไว้ให้ชิมนี่ มะกอกน้ำลูกเท่านี้ โอ้โห ลูกเท่านี้ บอกแล้วมาที่นี่นะมาเที่ยวได้นะครับมาชมเจ้าของใจดี อันนี้อะไรครับกล้วยหอมทอง หอมทองครับนี่หอมทองครับ
ใช่
ค้ำแล้วค้ำอีกค้ำแล้วค้ำอีก
ทำสองอย่างอ่ะ
ออเดอร์เขาไม่เคยขาดนะพี่ ขายหมดตลอด
อัน
ส่งกัน
นี้จองลงแล้วแล้วก็หมด
จองแล้ว จองแล้ว
ยังไม่เปิดจอง
เอายังไม่เปิดจองนี่ครับเตรียมจองกันได้ครับอันนี้รอได้แล้วหอมทองนะครับบ้านสวนสุขใจนะครับ ก็เป็นรอบๆเนาะเราก็จอง pre-order
ใช่มันยังน้อยอยู่นี่กำลังโตเนี่ยเดี๋ยวจะสิ้นปีปลายสิ้นปีน่าจะเยอะ
ก็ไล่ๆไป แต่นี่ฝนก็เริ่มมาแล้ว ไอ้นี่อะไรแขกดำหรือ Red Lady
อันนี้น่าจะเป็นขี้นก
ขี้นก และไอ้ที่มันปล่อยให้มันมดนกหนูกินเลยเหรอไอ้ตอนนู้นอะไอ้ที่ว่ามันสุก
อันไหน
ไอ้มันมะละกอ
อ๋อ ไม่หวาน
ไม่หวานก็เลยปล่อยให้กินอ๋อโอเค คิดดู
ก็ไม่ได้กิน
ถ้าหวานมันก็ไม่ได้กิน <laughs> ที่เขาขายกันหมด <laughs> เราก็ว่าแล้วทำไมปล่อยให้นกหนูมันกิน
มะละกอเนี่ยนะมะละกอเนี่ยมันเอาต้น เพาะเมล็ดมาปลูกเนี่ยทุกอย่างแหละวัดดวง
อ๋อ เจ้าลงกานะครับลูกใหญ่เป็นพันธุ์อะไรนะเพื่อน
เป็นพันธุ์จากมาเลเซีย
มาเลเซียเจ้าลงกามันกินได้ทั้งสุกแล้วก็โหนะเจ้าลงกา
ชื่อคือลาโปะ
ลาโปะมาเลเซียนะปลูกโชว์ <laughs> ลูกใหญ่จริงใหญ่เอ๊ะเลยนี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่นี่ใหญ่มากเจ้าลงกาลาโปะคือแบบนี้เลยใหญ่จนต้นเอียงอ่ะเนี่ยดูลู่เลยลู่เลยลู่เลย ลาโปะ ของมาเลเซียครับเจ้าลงกาเขาปลูกไปขำๆกินอัน
ตัวผู้มีแต่ดอก
อ๋อตัวผู้แต่ดอกตัวเมียก็จะลูกกลมๆ ถ้าไม่ห่อนะครับมันก็จะเป็นสีออกส้มๆม่วงๆอย่างนี้แหละนะ นี่ R2 มันก็จะสีม่วงแต่นี่เขาปล่อย นี่ดูนี่มีกรงมีกัดมันลงมาแรงกัดเลยนะคือเยอะขนาดไหนดูเลยเนี่ย คือเรียกว่า ผลผลิตนี่ดีมากดีมากมากเขาบอกมากมากเลยนะเดี๋ยวเราจะไปดู ส้มโอแดง ส้มโอแดงกำลังเดินครับดูส้มโอแดงโอ้สีมันสวยว่ะเฮ้ยสีมัน ส้มคลือขนาดนั้นละ ส้มเหมือนสตรอเบอรี่เลยอ่ะ เดี๋ยวต้องลงหัวก่อน มึนนะครับโดนไปในลูกเกือบโลชนไปนี่มึนแน่นอนชัวร์ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆบ้านสวนสุดใจครับนะครับ ปีเตอร์เลไรเดอร์พาเที่ยวนะครับพร้อมด้วยน้องหมาอีก2ตัวนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปดู ส้มโอแดง สีแดงเลยนะเนื้อสีแดง ต้นส้มโอและส้มโอแดง โอ้โหมันใหญ่จังอะ
น้ำหนัก
โอ้โห my god
พี่ลองไปเทสดูเดี๋ยวเอาเขียวๆไป
คือต้องกินเขียว
เดี๋ยวถ้าแก้ได้เดี๋ยวผมจะนะ
ไม่กินเขียวหรือกินเหลือง
ผมก็แก้ได้
กินเขียวหรือกินเหลือง
ไม่ตอนนี้มัน
ไม่คือปัญหามันออกเม็ดข้าวสาร
อ๋อไม่เข้าสารคือไปผ่าดูใช่ไหมว่าปัญหาคือมันไม่ได้น้ำ
มันเกิดจากดินทราย
อ๋อ
ดินทรายปุ๊บหว่านหรือให้เนี่ยคือแสดงว่าธาตุอาหารไม่พออยู่
ธาตุอาหารไม่ถึง อันนี้อะไร R2 เหมือนกันเหรอ ทำไมมันสีส้มปิดดีครับเฮ้ย โอ้ออกแดงเลยนะ R2 ที่นี่ก็จะมีกล้วยหอมทองมี R2 เดี๋ยวอันนี้จะปรึกษากันเรื่องดิน ปัญหาของดิน
เพราะว่าส้มโอนี่มันต้องเป็นดินที่อะไรนะที่ติด
ไอ้ แล้วน้ำมันต้องถึงป่ะพี่ใช่ป่ะ
ไหลไปมูลนะ
น้ำต้องถึงน้ำต้องถึงด้วย
อันนี้น้ำถึงอยู่แล้วแต่คือปัญหาก็คือเป็นเม็ดประสานเนี่ย
ว้าว อันนี้แดงอะไรเพื่อน แดงโรตีนะครับสีแดงนะครับเป็นพันธุ์ที่ออกสีแดง สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ชอบซน
อ๋อเด็กซนห่วย
ล้มแล้วเส้นเอ็นหน้าฉีก
เนี่ย โอ้โห
เอ็นไขว้หน้าค่ะ
บอกนาน
ไปเล่นสเก็ตไปเล่นที่ไหนมา
เมียผมอะ
ไปแอบเล่นที่ไหนมา
นานเลย
เมื่อก่อนกลับเนี่ยประมาณอาทิตย์ที่แล้ว
ไปอะไรเซิร์ฟสเก็ตหรืออะไรฮะเซิร์ฟสเก็ต
ล้อโรลเลอร์เบลดอะค่ะ
เล่นกับลูกอะ
อ๋อโรลเลอร์เบลดอ๋อ
พาลูกไปเล่นแล้วก็ไปเล่น
ไปเล่นที่มันเป็น bowl เป็นอะไรนี่ใช่ไหมที่เป็น ramp เป็นลาน
เป็นลาน
ที่ไหนเปิด
ตามเพจตาม
อันนี้เขาเรียกวูวามหรือยังไง อันนี้เขาเรียกวูวามหรือยังไงไม่ใช่ครับไอ้ซื้อเนี่ยแค่ตรงนี้นะไอ้ที่เหลือนี่แถมบานเลยของแถมเต็มคันเลยเจ้าของสวนเขาแจกขนาดนี้เลย
ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรแก้อะไร แต่ผมว่าเดี๋ยวไอ้นี่ไปแกะดูนะก็เดี๋ยวก็จะรู้ว่าอ๋อจะเป็นยังไง
อันนี้เดี๋ยวไป test ส้มโอ
รู้ไหมเนี่ยตอนนี้ท่านก็จะได้เงินจากเนี่ยถ้าผลไม่เหลือก็ดีนะ
ส้มโอ โอเคปะ
ทีนี้ที่ทำเนี่ยแต่ตอนอยู่กรุงเทพ